ก็ใครที่กำลังติดวัวด่านที่ สิบ อยู่ แล้วหาแนวทางผ่านไม่ได้สักที วันนี้ผมมีแนวทางที่ช่วยเพื่อนๆ ให้ผ่านได้อย่างแน่นอน จุดสำคัญของเราเนี่ยก็จะมาดัน damage ของเอสปาด้าให้ถึงระดับที่จำเป็น พร้อมกับบอกชัดๆว่าต้องทำยังไงถึงจะผ่านได้แบบชัวร์ๆที่สำคัญคือผมจะใช้ตัวละครแค่ สี่ ตัวเท่านั้น เพื่อจะเน้นย้ำให้เห็นเลยว่าทำตามเงื่อนไขที่ผมบอกเพื่อนๆจะรู้สึกว่าผ่านได้ง่ายกว่าที่คิดแน่นอนครับและยังไม่พอนะครับผมจะมีของคนที่เป็นสายฟรีใช้ sniper ในการยิงด่าน สิบ ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆผมมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับผมไปดูกันจ้าแต่ก่อนอื่นขอเข้าช่วงโฆษณาสักครู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแบบสะใจ เติมถูก เติมเร็วปลอดภัย เติมไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ต้องที่นี่ YADA Game Center สายเกมเมอร์เขารู้กันถูกแน่นอน เติมง่ายจัดๆเพียงแค่ทักแอดมินกิ้งเดียวได้ตอบเร็วเวอร์ ลืมบอกว่ามาจาก JAMESMER STUDIO เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆมาดูจุดที่สำคัญก่อนนะครับทำไมถึงให้ลงด่าน สิบ แล้วรีบลงจะดีหรือเปล่านะครับมาดูตรงนี้ครับกดพัฒนาอุปกรณ์ กดที่สร้างอุปกรณ์นะครับตรงนี้จะมีการสร้างอุปกรณ์แบบล็อกได้ คุณสามารถเลือก orb ที่ต้องการได้เห็นไหมครับโจมตี critical crit dam จุดอ่อนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการ craft แบบ หก ดาวหรือ ห้า ดาวแบบใช้กระดิ่งแตกได้นะครับผมเรียกว่าอะไรเดียวแหวนแล้วกัน อันนี้แหวนเต็ม ซึ่งมันจะสามารถ craft ได้โดยการใช้ สามสิบ อัน และถ้าคุณได้อันที่มันเล็กมาเนี่ยสามารถ craft อันใหญ่ได้ไหมครับห้าต่อหนึ่งซึ่งถ้าเพื่อนๆลงด่าน เก้า เนี่ยมันยังโอกาส drop ที่เป็นสีทองเนี่ยน้อยมากนะครับไม่ก็ drop แค่เจ้าชิ้นนี้อยู่เลยนะครับผมมันใช้เยอะมากเลยเนาะต่อการหนึ่งลงหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นด่านสิบเนี่ยจะการันตีเจ้าชิ้นนี้นะครับแต่ไม่ทุกรอบนะแค่มันการันตีสีทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือถ้ารอบไหนที่มันออกนะครับจะการันตีได้อันเนี้ยสองชิ้นแน่นอนซึ่งถ้าเพื่อนๆลงไปหลายรอบเนี่ยก็จะได้การ craft มาเพื่อปรับแต่งอุปกรณ์ให้เก่งขึ้นได้นะครับเพราะการที่เราจะไปกันต่อได้เนี่ยอุปกรณ์เราต้องแรงนะครับเพื่อนๆเราจะได้ไปได้ง่ายนั่นเองซึ่งผมก็ craft มาเยอะแหละครับก็ตังหมดเลยเห็นไหมครับแต่ผมได้มาชิ้นหนึ่งที่ orb สวยมากๆตอนนี้เดี๋ยวลองตีดูว่าจะดีหรือเปล่าแต่ผมตังไม่มีนะครับโอเคแน่นอนว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ orb ที่ตรงใจหรอกแต่ orb หลักเราอะได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยมันก็เป็นโอกาสที่คุณทำของได้เองแล้วก็มีโอกาสสุ่มได้มากกว่าการลงดันเพราะว่าลงดันเนี่ยร้อยรอบบางทีมันก็ไม่มีสักรอบเลยที่มันจะ orb ตรงและมากกว่า orb ตรงแล้วเนี่ย orb รองไม่ค่อยจะมีสวยด้วยซ้ำนะครับถ้ามันตรงแล้วก็ตามซึ่งมันยากมากๆนะครับการที่จะดวงดีเนี่ยแต่รอบอ่ะตอนนี้ผมแพ้ไปสองรอบเพราะว่าผมกำลัง nerf ตัวเองให้เพื่อนๆได้รับชมไปก่อนนะครับแบบ nerf ของนิดนึงจริงๆมีของที่ดีมากๆและดูทางขวามือครับนี่ได้ไอห่วงจมูกของปีศาจมาเห็นไหมครับได้แปดชิ้นเลยลงสิบสี่ได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับผมแต่ทีมเนี้ยที่มันผ่านไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราใช้ตัวละครแค่สี่ตัวถ้าเพื่อนๆมีของที่แรงพอนะครับก็สามารถใช้ทีมนี้ได้เลยเพราะว่าถ้าผมแบบไปหายอนฮีมาใส่เนี่ยผมก็จะแรงจบทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วทำไมต้องลงแค่สี่ตัวเพราะว่ามันสามารถฟาร์มตัวเด็กไป
พังๆได้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆมีเดซี่เอาเดซี่มาใส่ตัวของแบ็กโรสเนี่ยแล้วก็ใส่เซตบล็อกกับโจมตีเข้าไปนะครับตัวของเดซี่สามารถยืนได้ และจะสามารถใช้ทีมนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันอารมณ์เหมือนใส่ยอนฮีมาหนึ่งตัวเลย แต่ว่าเดซี่เนี่ยมีความสามารถคล้ายยอนฮีอยู่ด้วยนะครับคือการเพิ่มเวทมนต์นะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวที่เป็นแบ็กโรสที่จะเพิ่มกายภาพ แต่ตัวของเดซี่จะเพิ่มเวทมนต์กลายเป็นว่าเอสปาด้าของคุณเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับผมแรงโคตรๆเลย คือปูดเดียวเนี่ยมีหายเลยครับ คุณสามารถที่จะเอาตัวละครที่เป็นลีน่าออกได้เลยได้แล้วก็ใส่ตัวเด็กไป สอง ตัวเฟี้ยวเลยนะครับผ่านได้ง่ายแน่นอน แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ ถ้าคนที่ของน้อย แต่ว่าโชคดีที่มีตัวลีน่าที่เป็น สอง ดาวนะครับ เพื่อนๆจะได้ crit dam สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยโกงมากๆเลยเพื่อนๆตลอดเวลาด้วยอ่าจะได้ทั้งตี้เลยนะครับกลายว่าเพื่อนๆจะแรงกว่าพวกผมนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้บวกอะไรเนาะให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่าของเนี่ยมันบีบยังไงให้แรงๆนะครับสายฟรีอาจจะใส่ ห้า ตัวก็คือมียอนฮีมีโนโคนะครับโนโฮโนโฮโนโฮผมน่าจะย่อยไปแล้วมั้งโนโฮก็เพิ่มเวทได้เหมือนกันนี่ตัวนี้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าผมอยากให้มันละเอียดและเพื่อนๆเป็นทุกคนแน่นอนนะครับผ่านได้โอเคตันที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆทำได้นะครับโนโฮไม่แย่กับคนที่ไม่มีตัวละครอื่นจริงๆ นะครับประมาณนี้เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่ตัวเจาะเกาะมาตัวอย่างเช่นเอสเข้ามาเนี่ยหรืออาจจะเป็นบิสกิตเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าเขาต้องกด buff ด้วยมันถึงจะแรงขึ้นมันไม่ได้แรงทันทีเนาะมันต้องกด buff ก่อนแล้วก็การลดเกราะเนี่ยไม่มีผลเพราะว่าบอสเนี่ยมันกันศูนย์นะครับทำเพิ่มลดหรือมากแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ผลอะไรกับ damage เพิ่มเติมมันมีแค่เลือดอย่างเดียวมาดูของเอสปาด้านะครับเอสปาด้าผมแนะนำให้อัพ skill หมดเลยถ้าเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill ไหนก็ตามนะครับไม่เกลือเพราะ skill ตีธรรมดาเนี่ยมันใช้บ่อยเพราะเราต้องตีธรรมดาตลอดเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับบางคนอาจจะอัพแค่หนึ่งกับ skill ulti มาก็เพียงพอต่อการ damage แล้วแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ของนะครับเพื่อนๆของที่ผมใส่เนี่ยผมแนะนำว่าห้ามใส่ crit rate เด็ดขาดเพราะว่า crit rate จะไม่ตอบโจทย์แต่เฉพาะคนที่ยังอยู่ด่านเก้าด่านแปดใส่ crit rate ได้แต่ยังไงผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะตัวของเอสปาด้านะครับเขามี crit rate อยู่แล้วเมื่อเราเอาตัวละครของแบ็คโรสเนี่ยปาดไปแล้วเนี่ยปุ๊บมันจะ stat เลย สี่ ชั้น ซึ่งเราจะได้ critical เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที เพื่อนๆสามารถใส่ orb รองที่มี crit rate ติดได้นะครับ ก็ประมาณสักกี่ชิ้นนะผมมีอยู่ประมาณ หนึ่ง ชิ้นออก สิบสองอ่ะผมมีชิ้นเดียวเท่าที่ดูนี่ สอง ชิ้นนะครับเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็มีแค่นี้นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่หมายถึงว่า critical คุณก็ไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเพื่อนๆมี orb รองมี cri ทุกชิ้นนะครับไม่ต้องมีชิ้นเดียวแบบผมก็ได้นะครับมีแบบเรียงกันทุกชิ้นเลยเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะครับแล้วการที่ว่าเรามีเซตสวยอย่างผมได้เนี่ยโอ้โหกว่าจะมีแบบพี่ได้เนี่ยมันลำบากไหมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่าจุดอ่อนนะครับถ้าตัดออกไปเนี่ยมันก็เน้นแค่ค่าโจมตีมันก็จะมีสองอย่างที่สำคัญคือความเสียหาย critical เป็นส่วนใหญ่เพราะเราไม่ต้องคาดหวังจุดอ่อนมากก็ได้แต่มีไว้จะดีกว่านะครับเพราะว่าทุกครั้งที่คุณไม่ว่าจะตี skill หรือตีธรรมดาเนี่ยจะมีโอกาสติดจุดอ่อนไม่มากก็น้อยนะครับติดสักครั้งสักรอบเนี่ยก็มีผลต่อ damage ในการค่อยๆเคลียร์มันนะครับแล้วค่อยยิงเพราะเราสุดท้ายเนี่ยเราต้องวนนะครับให้ถึงสองรอบนั่นแหละคือ damage ที่มันจะออกมาผมก็เลยมีจุดอ่อนติดมาด้วย ซึ่งถ้าผมเอาชิ้นนี้ออกเนี่ย แล้วผมไปใส่ชิ้นที่ผมต้องการจะใส่ก็คือชิ้นชิ้นนี้นะครับ ก็คือจะแรงกว่าจบดีกว่าเยอะนะฮะ สบายเลยก็พยายามจะลง critical กับ crit dam ส่วนใหญ่ไปเลย อืมก็พยายามจะลงประมาณนั้น ถ้าลงจุดอ่อนก็ดีไปครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลกับการติดเยอะมากแล้ว เพราะว่าเอาชิ้นเนี้ยมันเพิ่มเป็น สิบสอง เลย ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เราจะลง off สองแบบตรงๆแบบนี้นะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องติดมานะครับ เพราะผมไม่มีชิ้นอื่นแล้ว ผมมีแค่นี้ อันนี้ก็พยายามที่จะฟาร์มมา สอง วันเต็มๆนะครับ กว่าจะได้แบบนี้ก็ไม่ได้เร็ว คนที่เป็นสายฟรี ผมรู้นะ ว่าคุณไม่มีกุญแจมากในการฟาร์มขนาดนี้ แต่คุณเป็นสายฟรีต้องยอมรับว่าต้องค่อยๆฟาร์มและรอวันนะครับ อย่ารีบ เกมเพิ่งเปิด ห้า วัน หก วันเนี่ย เพื่อนๆจะรีบไปไหน แค่ดูเป็นแนวทางล่วงหน้าก่อนนะครับ โอเค วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ได้ วันไหนได้เนี่ยก็โชคดีไปนะครับ และจำเป็นไหมต้อง สอง ดาว ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็น เพราะตัว สอง ดาวเนี่ยมันก็แค่ลดทอนปริมาตร damage ที่ได้รับ คือเอาง่ายว่าน้องจะถึกขึ้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆยืนได้ก็สบายแล้ว ส่วนใครยืนไม่ไหวก็เอาอีวานใส่เข้าไปแทนจบ ใส่แทนตัวของน้องดีน่าได้เลยนะ เพราะว่าใส่อีวานเข้าไปเนี่ยมันได้ถึกทั้งตี้เลยนะครับถึกมากนี่อีวานของผม ถ้าตีบวก skill ด้วยเนี่ยมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทีมเราจะหนาและยืนนานมากนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ฮิวเฉยๆก็พอแล้ว แล้วอีวานสร้างโล่ก็เพียงพอต่อการ damage บอสมากๆแล้วนะครับ ใส่แทนได้นะ ถ้าคนไม่มีดีน่าหรือคนมีแล้วเนี่ยก็ทำเถอะนะครับ มันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คนที่จะมาใส่ตรงตำนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะใส่ยอนฮี ถ้าใส่ลาเชลได้ไหม ได้ ลาเชลจะเพิ่มจุดอ่อน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้โอกาสในการติดจุดอ่อนเนี่ยมากขึ้นด้วย ก็มีผลที่ดีนะครับ สามารถใช้ได้ถ้าต้องการตรงนี้ แต่ถ้าผมความชัวร์น่ะยอนฮีดีกว่า เพราะว่าเขาจะเพิ่มเวทเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เออ หรือว่าโนโฮที่บอกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สูงสุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ที่ให้ดูนะ โอเค ทีนี้ตัวอื่นเนี่ยผมเคยบอกแล้วเนาะ ก็ใส่เลือดสองชิ้นนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยน เลือด แปดพันเจ็ดร้อย นะฮะ ลีน่าก็เป็นเซตเลือดเหมือนกัน เลือด เจ็ดพัน แล้วก็ใส่แหวนไปงั้นแหละไม่มีอะไร ส่วนตัวนี้ครับผมใส่เซตบล็อกแล้วนะครับ บล็อกสองชิ้นก็ช่วยได้เยอะนะครับ เซตบล็อก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ off เป็น เอช พี นะครับ กับบล็อก แล้วก็ชิ้นนี้ใส่เป็นโจมตีชิ้นเดียวครับ หา damage ตรงนี้เอา เพราะว่าแบ็คโรดแค่นี้ก็แรงพอแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆดาวเยอะถึกด้วยแรงด้วยก็ยิ่งดีเลย การ set skill นะครับผม เราจะใช้ skill ที่หนึ่งของตัวนี้ก่อนเหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยเราก็จะมากด heal และก็ skill ยิงนะครับสอง skill เลย ล่างและบนของเอสปาด้า แล้วก็ไปบนกับล่างของตัว heal อีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องไป buff ตรงนี้ไม่จำเป็น แต่ถ้าเพื่อนหนึกถึกมากก็ buff buff ยิงเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เปิดมา ตัวนี้เราก็เป็นตัวที่เอามาใช้ยืนเฉยๆนะครับ อ่า จะตุยจะแตกก็ได้เต็มที่เลย เอามาแค่เป็นตัวได้การซับ ส่วนใครมีเดซี่ที่บอกไปก็เอาตัวของลีน่าออกได้เลยนะครับ ชิวๆเลย คุณจะสามารถยิงแรงได้โหดมากนะครับ อืม แล้วก็ฟาร์มตัวเด็กได้สองตัวเลย แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็อยากได้มากๆนะครับ แต่ก็ <laughs> ไม่ออกแน่นอนนะครับ ไม่ออกง่ายแน่นอน
ในนามของเทพเจ้า
นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ติดจุดอ่อนตลอดเห็นไหมครับ ก็พยายามติด crit rate ก็พอแล้ว แต่ถ้าติดจุดอ่อนเนี่ย มันก็เป็นดวงที่ดี เป็นจังหวะที่ดี ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีกนะครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้ผมติดจุดอ่อน แต่ผมก็ไม่ติดก็ได้นะ ผมขอบอกเลยว่า จังหวะที่ไม่ติดเนี่ย ก็ damage ถึง นะครับ แต่บางครั้งเนี่ย มันก็ขาด damage นิดเดียวก็มีนะครับ อ่า จังหวะที่ตีธรรมดาต่างหาก ส่วนใหญ่เนี่ย เนี่ยสังเกตว่าตีธรรมดาเรา damage แรงเห็นไหมครับ เออพยายามติดจุดอ่อนไปด้วยผสมกันเนี่ย damage รวมไปกันมากันไปกันมาเนี่ย ก็แรงพอๆกับ เออเรายิงไปแล้วนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งตีธรรมดาวนไป เนี่ยก็ปาดพอดีเป๊ะ ปึ๊บ อ่า จากนั้นเราก็เตรียมแปะ buff นะครับ cooldown ก็จะมาเป๊ะๆเลย นี่มาแล้วครับ ก็ยิงไปโป้งหนึ่งแสนนะครับ แรงมาก เห็นไหมครับ เลือดบอสเนี่ย มันโดนไถไปเรื่อยๆ โดนไถไปเรื่อยๆ เออ ถ้าเพื่อนๆติดยิงไม่ติด crit ตอนแรกอะเลือดบอสยังไงก็พอนะครับ โป้งนี่สามแสนเก้า
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
จบแล้ว อ่าจำไว้ว่าเลือดบอสมันคือหนึ่งล้าน เราทำยังไงก็ได้ให้ตีรอบละประมาณสามแสนแปด สามแสนแปดอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณเล่นได้นะ สมมุติว่าเราตีรอบละประมาณสามแสนแปดสมมุตินะครับสองรอบแบบเป๊ะๆเลยเจ็ดแสนหกนะครับ ทีนี้เราทำยังไงได้ให้อีกเอ่อหนึ่งล้านนะตีไปหนึ่งล้าน ก็คืออีกสองแสนสี่เนี่ยยิงไปด้วย skill หนึ่งไปด้วยสองทีเนี่ยรวมกันได้สองแสนสี่นะครับทำยังไงได้ให้ได้หลักค่าประมาณนี้มันไม่จำเป็นต้องยิงแล้วมันต้องแรงเสมอนะครับคุณอาจจะตีแรงตีธรรมดาแรงเพื่อนๆอาจจะไปแบบลงล็อกพอดีเลยไปลง skill ที่หนึ่งแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไถตีธรรมดาเรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมครับมันทำให้ damage เนี่ยคุณไม่ต้องยิง สามแสนแปดหมื่น แล้วคุณจะเหลือ สามแสนห้าหมื่น เออแล้วก็มาจั่วตรงนี้แทนมันสามารถลดทอนได้นะครับผมที่สำคัญคืออัพ skill นะ skill สำคัญมากๆสำคัญยิ่งกว่าดาวเพราะว่าดาวเนี่ยเขาจะไปทำหกนู่นแหละครับถึงจะมีผลที่สุดตอนนี้ไม่มีผลมากก็พยายามหา crit rate เยอะๆ crit dam เอ ที เค สูงๆออฟประมาณนี้เพื่อนๆค่อยๆหาค่อยๆแบบตีบวกเรื่อยๆฟาร์มดันวัววนไปเพราะฟาร์มก็คุ้มได้ของดีก็ไปได้ไกลนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ฟาร์มเลยเนี่ยมันก็ไม่แรงแน่นอนอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆเกลือมันเป็นปกตินะครับเออมันปกติอยู่แล้วเราจะได้ตอนไหนเนี่ยมันก็ดีหวังว่าจะมีประโยชน์กับการเล่นนะต่อมาทีมของสนิปเปอร์ครับผมทักคนนี้ไม่ได้ครับชื่อ คิว บี ไอ ซี พอดีเขาน่าจะหลับไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็รีบมาทำคลิปเลยจริงๆจะยืมพอดีเข้ามาใช้นะครับก็เอารูปของเขาไปก่อนนะครับพอดีเขาส่งมาดิสของกลุ่มของผมเองนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาได้โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมาวิเคราะห์แต่ละชิ้นเลยว่าใส่อะไรครับสำหรับทีมของสนิปเปอร์ครับผมอ่ะอันนี้คือตัวสนิปเปอร์ของเขานะครับเขาก็ใส่เซต crit rate เต็มเลยครับผมแล้วก็หา crit rate เข้าไปใส่นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit dam ส่วนกายภาพก็ดันขึ้นมานะครับ หลักๆเขาต้องการ cri dam เยอะๆนะครับผม แล้วก็อีกชิ้นน่าจะเป็น critical ส่วนป้องกันเนี่ยเขาจะหา เอ ที เค ต้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็พยายามหา critical เข้าไปในนี้ก็ เอ ที เค ด้วย คือหลักๆเขาหาความเสียหาย cri dam critical แล้วก็โจมตีกายภาพนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ชิ้นที่เกลือของเขาเนี่ยก็น่าจะทำให้คุณทำของได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็พยายามหา สาม ชิ้นหรือ สอง ชิ้นที่มันดีมากๆครับเพื่อไปใส่อ๋อแล้วผมจะบอกว่าสนิปเปอร์ของเขาเนี่ยใส่ลดความเสียหายไปชิ้นหนึ่งครับเหมือนว่าเขามองว่าอัตรา critical มันสูงครับเขาเลยมาใส่ก่อนแบบนี้ครับแสดงว่าเพื่อนๆสามารถที่จะหาออฟลองให้มันสวยๆก็จะดีมากเลยแต่เนี้ยจะทำให้เขายืนได้ดีขึ้นเองนะครับเออก็ถือว่าเป็นการเอ่อช่วยได้ดีเลยนะของแนวทางของคุณคิวบิ๊กนะครับผมตัวที่สองครับแบ็กโรดเนี่ยเขาใส่ cri rate เข้าไปเป็น เอ ที เค ครับแล้วก็ใส่ cri block เข้าไปครับแบบนี้แล้วหน้าข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นพวกอัตราบล็อกต่างๆนะครับแล้วก็ผสมด้วยโจมตี ซึ่งที่ผมบอกว่าหาแค่กายภาพออฟหลักก็พอแล้วที่เหลือก็หาเซตออฟบล็อกได้เลยนะครับแล้วก็ผสมด้วย critical ก็ได้นะก็จะเป็น เอ ที เค cri rate บล็อกบล็อกสองชิ้นนะครับประมาณนี้ต่อมาลาเชลครับหลักๆก็คือพยายามมี เอช พี กับป้องกัน หนึ่งพัน นะครับผมนี่ เอช พี สำคัญมากอ๋อแน่นอนว่าตัวของสนิปเปอร์ก็ต้องมีป้องกันด้วยเหมือนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวเขายืนไม่ไหวเพื่อนๆครับอย่างเซตที่ชิ้นที่เขาเนี่ยเกลือเนี่ยอย่างน้อยมันก็ช่วยเขายืนได้นานขึ้นนะครับไม่งั้นน่ะยืนไม่ไหวบนไม่ไหวนะครับผมลาเชลเขาก็ใส่ผสมครับพยายามหาบล็อกผสมแล้วก็การโจมตีนิดหน่อยแล้วก็ป้องกันกับเลือดครับเพื่อการยืนเพื่อเอาจุดอ่อนเข้ามาใช้นะครับให้สเนปเปอร์เนี่ยติดได้ง่ายขึ้นนั่นเองสเนปเปอร์ของเขาเนี่ยมีจุดอ่อนแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าเขาก็พยายามที่จะดัน cri dam คือความเสียหายที่คอนเนี่ยกับ cri rate เนี่ยเยอะๆครับต่อมาตัวที่เป็น sup เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ เอช พี ประมาณ แปดพัน แล้วก็ป้องกันประมาณ หนึ่งพัน ครับอันนี้เหมือนทุกตัวเลย ตัวลีน่าของเขาเนี่ยเหมือนจะเจาะสี่เลยครับคือพยายามที่จะยืนให้นานที่สุดเพื่อบน turn ให้ได้นั่นเองส่วนอันนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับผมอ่าเขาก็เปิดมาเนี่ยปาดก่อนเหมือนปกติครับจากนั้นลด damage บอสไปก่อนครับ skill นี้นะจากนั้นก็มา heal heal เป็นเร่ง heal เป็น turn นะครับแล้วก็ทำการ buff damage จากนั้นก็ยิงบุ้งไปเลยนะครับเป้าไปเลยเหมือนเขาจะล็อกแค่เป้าอย่างเดียวเขาบอกว่าล็อกเป้าดีกว่านะครับดีกว่ายิงข้างล่างเพื่อเน้น damage แรงๆนะครับจากนั้นเนี่ยก็มา heal แล้วก็เหมือนจะ auto ครับผมเนี่ยเขา auto ตามที่อ่าเดี๋ยวบอทพอเลือดน้อยเขาจะ heal เองนะครับจากนั้นก็ยิงนั่นเองประมาณนี้ครับเหมือนว่า auto ของเขาเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะอาจจะใช้เวลานิดนึงอันนี้คือเวลาที่เขาจบนะครับลงไปสามสิบสี่รอบเนี่ยแพ้ไปแปดรอบครับเวลาเฉลี่ยที่สองนาทีห้าสิบห้าผมมองว่าไวนะครับสำหรับผมมองว่าไวมากๆก็ถือว่าโอเคสำหรับบิวของเขานะโอเคอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณคิวบิ๊กนะครับต้องขอบคุณมากๆอ่ายังไงก็ยังไม่ได้ขอเขาเลยว่าจะเอามาลง YouTube นะครับแต่ไงเดี๋ยวผมบอกเขาอีกทีหนึ่งซึ่งมองว่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆแล้วเขาก็มาโพสที่นี่แสดงว่าเขาก็เต็มใจนะครับผมโอเคก็ลองเอาแนวทางของเขาไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามาเจอกันในไลฟ์สดวันนี้ครับผมไลฟ์นะเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย